วันนี้จะเอาเคล็ดลับไปเที่ยวต่างประเทศแบบชิลๆมาฝากทุกคนกัน เวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมายเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบแลกเงินสดไปเลยนะคะ กลัวว่าเดี๋ยวจะหายบ้าง กลัวว่าเดี๋ยวจะแลกไปไม่พอบ้าง เลยอยากจะมาแนะนำบัตร Krungthai Travel Debit Card พกใบเดียวมั่นใจทั้งทริปเลยค่ะ อย่างรอบนี้กำลังจะไปเที่ยวอิตาลีนะคะ ก็ไม่ลืมที่จะพกไปอย่างแน่นอน อย่างเวลาไปเที่ยวเนี่ยมายก็จะไปแบบ backpack กันไปเองนะคะ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกับทัวร์ ไปเที่ยวเองหาร้านอาหารกินเองบัตรใบนี้ก็คือตอบโจทย์มาก เพราะมีส่วนลดสูงสุดถึง 50%สำหรับตั๋วเครื่องบิน โรงแรม Airport Lounge รถเช่า แถมยังมี cashback ให้แบบจุกๆ 0.5%สูงสุด 1,000 บาทต่อปีจากการรูดใช้จ่ายในต่างประเทศ พอมีบัตรใบนี้นะ ก็คือเที่ยวเพลินไม่เคยกังวลอะไรเลย แค่แตะอย่างเดียวจะกินจะเที่ยวจะช็อปได้หมด แลกเงิน rate ดีได้ถึง 20 สกุลเงินสามารถแลกในแอป Krungthai NEXT แบบนี้ได้เลยสะดวกมากๆ พกใบเดียวเที่ยวได้ 210 ประเทศทั่วโลกและไม่เสียค่าธรรมเนียมอัตราแลกเปลี่ยน 2.5%ด้วยนะเลิศปะและถ้าเกิดว่าเที่ยวจบทริปแล้วยังใช้เงินที่แลกไว้ไม่หมดนะ ยังมีดอกเบี้ยเข้าบัญชีให้อีกด้วยต่างหากใครไปเที่ยวฉ่ำตลอดทั้งปีแบบไมค์บอกเลยว่ามันต้องมี เข้าไปสมัครกันก่อนได้เลยที่แอป Krungthai NEXT ฟรีค่าออกบัตรด้วยยิ่งเที่ยวยิ่งฟินด้วยบัตร Krungthai Travel Debit Card ใครมีทริปรออยู่คือบอกเลยว่าต้องไปสมัครด่วนๆเลยค่ะ